ค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำหมูสะดุ้งกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมี หมูสันนอก เจ็ดร้อย กรัม พริกแดงจินดา ยี่สิบ เม็ด น้ำตาลมะพร้าว สองช้อน หอมแดง มะนาว ผักชีฝรั่ง น้ำปลา น้ำปลาร้า ส่วนตะไคร้กับใบมะกรูดเราจะใช้ตอนลวกหมูค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำน้ำยำหมูสะดุ้งแล้วนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าว สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าปรุงสุก สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวเขาเกาะกันเป็นก้อน เราก็จะกดบี้ให้เขาละลายก่อนนะคะ เราจะบี้จนน้ำตาลละลาย ละลายดีแล้ว เราก็จะใส่พริกแดงจินดาที่เราสับไว้ เราใช้พริกแดงจินดา ยี่สิบ เม็ด มะนาวโทษทีค่ะน้ำมะนาวสี่ช้อนก่อน ห้าช้อนค่ะ น้ำมะนาวเราบีบไว้ก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็จะชิมดูรสชาติ อ่อนเค็มนิดนึงก็ เติมน้ำปลาอีก หนึ่งช้อน เสร็จแล้วค่ะเราก็จะไป ลวกหมู เพื่อที่จะลวกหมู ลวกหมูเราก็ใส่ ตะไคร้ แล้วก็เกลือป่น ครึ่งช้อน รอจนน้ำเดือดก่อน พอน้ำเดือดจัดๆเราก็จะนำหมูลงไปเลยนะคะ เรารวนหมูแค่พอสุก หมูเราก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้น เราจะมาเริ่มปรุงกันแล้วนะคะ หมูที่เราลวกไว้ก็มาใส่กับน้ำยำ วันนี้เราใช้หมูสันนอกเจ็ดร้อยกรัม เราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำนะคะ ตามด้วยหอมแดง ผักชีฝรั่ง ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ยำหมูสะดุ้งค่ะ ยำเสร็จแล้วจัดจานเลยนะคะ เราก็จะได้ยำหมูสะดุ้งรสแซ่บๆ เผ็ดนัว